วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่บางแสนนะคะ เรามาร้านคาเฟ่เปิดใหม่ค่ะนู่นเลย Small House นะคะ วันนี้เราสั่งเป็นลาเต้นะคะ อีกแก้วหนึงเป็นคาปูชิโน่เดี๋ยวจะบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านน่ารักน่ารักนะคะ ที่นั่งได้ทั้งข้างในและข้างนอกนะ ในส่วนข้างนอกนะ โอ้โห แบบว่าบรรยากาศชิลสุดๆเลยนี่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากแบบว่าอยากอยู่ห้องแอร์นะ ข้างในเขาก็จะมีบริการให้เหมือนกัน แต่ที่นี่กิ๊บเก๋ตรงไหนป่ะ คือเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงมีไข่ลวกอาหารเช้าเพียบไปหมดเลย อาหารกลางวันเขาก็มีด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวบางแสนนะคะรับรองว่าไม่ชอบร้านนี้เหมือนเจนนี่แน่ๆเลย เป็นร้านเปิดใหม่กาแฟอร่อยมาก ชื่อว่าอะไรนะพ่อ Small House ค่ะ การันตีโดยน้องพอค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Small House Coffee ครับ เป็นร้านเอาดูสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นหน่อย คุณแม่เจนี่ก็เข้าไปสั่งแล้วเดี๋ยวพ่อเข้าไปดูก่อนข้างในเป็นยังไงบ้าง อืม นี่นะฮะ น่ารักจังเลย มีบริการน้ำดื่มฟรีด้วยนะครับ นี่ดูเค้กกันเค้กมีบราวนี่ครีมชีสนะเค้กส้ม เค้กแครอทบานอฟฟี่แล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสพายนะครับ ชิ้นหนึ่งอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น ไปไปดูกัน นี่ครับน้องพอมานั่งตรงนี้ หวัดดีหน่อยลูก อ่าบรรยากาศร้านดูดีครับ โอเค เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันนะครับ ว่า ด้านนอกของร้านจะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ด้านหน้าของร้านก็มีที่จอดรถใหญ่โตกว้างขวางนะฮะ นี่ก็มีที่นั่งด้านหน้า ด้านข้างร้านที่นั่งเยอะมาก โอ้บรรยากาศดูดีครับ นี่ มีที่นั่งแบบสไตล์แคมปิ้งด้วย โอ้ ก็ที่นั่งดูดี แล้วด้านข้างนะฮะเป็นบึงน้ำแต่ว่า จะติดกับฮวงจุ้ยของบางแสน ด้านนอกครับ เป็นร้านคอตเทจน่ารักน่ารักเลย นี่ครับร้าน Small House นะครับ เปิด เจ็ดโมงปิด ห้าโมงเย็นนะครับเขามี Facebook Small House Coffee มี ไอ จี Small House Coffee แล้วก็มี TikTok at small house dot coffee โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินกลับเข้าไปหา คุณพอกันดีกว่า คุณพอทำอะไรอยู่ พอนั่งรอกาแฟอยู่กันนะครับ เอาตรงนี้จะเป็นห้องส่วนตัว บรรยากาศดูดี อืม ร้านกาแฟดูดีครับ